สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะแล้วก็สวัสดีชาวราศีเมถุนหรือลัคนาเมถุน สามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะถ้าใครทราบลัคนาโดยการผูกดวงจากนักโหราศาสตร์ก็ยิ่งจะให้ความแม่นยำมากกว่าชาวราศีอีกนะคะแต่ถ้าไม่ทราบ ก็ดูเป็นชาวราศีไปนะคะก่อนอื่นนะคะอาจารย์ต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟัง ในการอ่านดวงของอาจารย์นะคะขอขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงโดยเฉพาะท่านที่ได้กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็จะเป็นการอ่านดวงทางโหราศาสตร์ประจำเดือนเมษายน 2565 นะคะเรามาเริ่มดูเรื่องราวเลยค่ะนะคะเริ่มต้นวันที่ 1 เมษายน 2565 นะคะซึ่งพระศุกร์เพิ่งจะย้าย ยกเข้า ราศีกุมพอดีเลยนะคะพระศุกร์กุมกับดาวพฤหัส ในราศี กุมนะคะในวัน ที่ 1 เมษายนพระศุกร์มาจากเรือนอะไรนะคะพระศุกร์มาจากเรือนบุตตะนะคะ เจ้าเรือนบุตตะ เข้าเรือนสุภะ บุตตะสุภะก็หมายถึงการหนึ่งนะคะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้บุตตะสุภะคือความสำเร็จสุภะคือผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะ พฤหัสมาจากเรือนไหนเรือนกรรมะการงานนี่แหละค่ะบางท่านอาจจะมีการเริ่มต้นงานใหม่ สุภะเริ่มแล้วดีไหมดีค่ะ ท่านจะประสบความสำเร็จท่านจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าตามความหมายคำว่าสุภะโดยเฉพาะ เป็นเรือน โดยเฉพาะเป็นดาวพฤหัสนะคะที่มาจากเรือนกรรมะด้วยเพราะฉะนั้นงานที่ท่านไปเริ่มใหม่ก็ดีมากๆใครย้ายใครเปลี่ยนแปลงนะคะวินาศ พระศุกร์มาจากเรือนวินาศด้วยวินาศสุภะท่านก็จะได้รับความสำเร็จแบบนั้น หรือแม้กระทั่งนะคะที่อาจารย์ต้องพูดคำว่าหรือเพราะเป็นดวงภาพรวมดวงคนหลายๆคนแต่ละท่านอาจจะเรื่องราวไม่ตรงกันนะคะเพราะจริงๆแล้ว ดาววงในตอนที่ท่านเกิดเนี่ยพื้นดวงท่านจะมีผลมากที่สุด ได้ผลถึง 90-100% ในการอ่านดวงแต่นี่เป็นดาววงนอกคือดาวโคจรแต่อย่างน้อยเป็นไกด์ไลน์ให้ท่านในระดับ 70% นะคะอาจจะตรงไม่ตรงบ้างเพราะว่าดาววงในจะเป็นตัวตัดสินอีกทีนึงนะคะค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะอาจารย์บอกก่อนว่า ดาว พฤหัสเนี่ยเจ้าเรือนปัตตนินะคะปัตตนิแปลว่าคู่ครองหุ้นส่วนการเซ็นสัญญาการได้ รับความร่วมมือหรือแปลว่าลูกค้า พันธสัญญาเนี่ยเห็นไหมฮะ มาจาก ปัตตนิ มาอยู่ที่สุภะก็แปลว่าท่านจะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี เวลาท่านไปทำงานดีลงาน นะคะปัตตนิแปลลูกค้าด้วยลูกค้าก็ดีกับท่านมากๆให้การสนับสนุนท่านเป็นอย่างดี ก็แปลความหมายแบบนั้นนะคะ ในแง่ของพฤหัสกุมกับดาวพระศุกร์ในการเริ่มต้นท่านมีการโยกย้ายงานหรือบางท่านผู้ใหญ่สั่งย้ายไปกินตำแหน่งใหม่สาขาใหม่ความรับผิดชอบใหม่ๆอันนั้นท่านควรที่จะต้องรับเลยนะคะเพราะมันเป็นสิ่งที่ดีกับตัวท่านนั่นเองนะคะที่พระฤหัส กุมกับดาวพระศุกร์อยู่ที่เรือนสุภะนะคะ อาจารย์พูดประเด็นเรื่องงานก่อนนะคะให้ผลดีเพราะว่าตัวท่านกุมกับ ตัวท่านคือดาวพระพุธนะคะอยู่เรือนกัมมะพอดีเห็นไหมและก็อยู่เรือนของพฤหัสเป็นคู่วิชาการคู่สติปัญญานะคะและดาวพระอาทิตย์สหชะเห็นไหมก็แปลความร่วมมืออีกนั่นแหละเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานก็ดีกับท่านนะไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่รักและเมตตาท่านเท่านั้นดาวพฤหัสสุภะมาอยู่สุภะผู้ใหญ่รักและเมตตาเพื่อนก็ดีนะเนื้องานทุกอย่างนะคะดีกับท่านให้ผลบวกบวกเลยนะคะให้ความมั่นคงนะคะเพราะว่าอะไรพระพุธยังมาจากเรือนพันธุนั่นเองนะพันธุกรรมะงานนี้จะให้ความมั่นคงค่ะ พันธุกรรมะยังแปลว่าท่านอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของมรดกที่ดินที่ผู้ใหญ่ที่จะยกให้ท่านก็ยังได้นะคะหรือไปเกี่ยวข้องกับการเดินเรื่องสัญญาเอกสารไปต่างประเทศนะคะหรือลูกท่านไปต่างประเทศก็ได้พบปุตตะกุมกับดาวพฤหัสท่านมีเกณฑ์จ่ายเงินในเรื่องลูกก็ได้นะดาวพระศุกร์ยังพูดการเงินนะ ไม่ได้พูดแค่พบ ปุตตะ พฤหัสปัตตานีอย่างเดียวพบ ดาวศุกร์เป็นดาวการเงินความรักด้วยก็พูดในแง่ของ เรื่องของ เงินที่ท่านจะใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับ เรื่องลูกก็ได้ บริวารของท่านก็ได้ นะคะก็เป็นแบบนั้นแต่ท่านสามารถบริหารจัดการในเรื่องของการเงิน เป็นไปอย่างราบรื่นไม่ได้มีปัญหานะคะเพราะดาวตัวท่านให้ อยู่เรือนพฤหัสอยู่เรือนที่ดีกับมะนั่นเองนะคะก็ให้ผลดีแบบนี้นะคะหรือบางท่านกำลัง ไปศึกษา ความรู้อะไรบางอย่างไปเทคคอร์สสั้นๆอะไรก็ได้นะคะไปศึกษาไปเรียนรู้ ธุรกิจออนไลน์อะไรก็ว่าไปนะคะหรือบางท่านกำลังเดินเรื่องไปต่างประเทศก็มี นะคะนั่นคือพูดในเรื่องของงานการศึกษานะคะ บางท่านกำลังจะทำปริญญาโทปริญญาเอกอยู่ก็ได้นะคะในความหมายของดาวพฤหัสเนี่ยทำเลยค่ะท่านประสบความสำเร็จท่านไปสอบอะไรสอบงานราชการนะคะชาวราศีเมถุนท่านมีโอกาสได้เลยน้องๆนักเรียนนักศึกษาผลการเรียนออกมาดีมากๆนะคะในช่วงแบบนี้ นะคะทีนี้พูดความรักนิดหนึ่งก็ได้นะคะดาวพฤหัสเป็นดาว ในตำแหน่งของความรักด้วยนะคะปัตตนิสุภะท่านอาจเจอคู่ทางไกล เป็นคู่ชาวต่างชาติหรือคู่คนละจังหวัดก็ได้หรืออาจจะแปลว่าท่านเจอคนรักที่ตำแหน่ง หน้าที่การงานยศเขายศใหญ่อะ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงอาจเป็นระดับผู้บริหาร เป็นหัวหน้าเจ้านายท่านก็ได้นะเนี่ยก็แปลอย่างนั้นได้ด้วยท่านจะเจอความรักแบบนั้นซึ่งเป็นความรักที่ดีค่ะนะคะเพราะกลุ่มกับบุตตะการเริ่มต้นรักใหม่ๆเนี่ยจะสามารถพัฒนาต่อยอดไปถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานได้ใครที่โสดอยู่เนี่ยมีเกณฑ์เจอแบบนั้นบุตตะคือความรักใหม่ๆ หรือความรักใครที่รักกันอยู่แล้วแล้วมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง ดาวพระศุกร์มาจากเรือนวินาศด้วย นะอาจจะหวาดระแวงอะไรกันมีปัญหากันแต่นี่คือการพอมากลุ่มกับดาวพฤหัส ท่านจะปรับความเข้าใจกันได้ความรักท่านจะดีขึ้นนะก็แปลงั้นสำหรับคนมีคู่นะคะ โอเคค่ะ เราก็มาดูวันที่ 4 เมษายนดาวประจำตัวท่านเนี่ยดาวพระพุธเนี่ย จะย้ายไปที่ราศีเมษนะคะ ดาวพระพุธย้ายไปที่ราศีเมษในเรือนลาภะค่ะ ลาภะให้ความหมายในแง่ของพลังงานโชคลาภ ไม่ว่าลาภลอยจากหุ้นหวยลอตเตอรี่หรือลาภจากการงานก็ได้ นะคะลาภจากพวกงานพิเศษเนี่ยพวกที่รับงานพิเศษเนี่ยดีมากหรืองานเสริมลาภะนะแต่บางท่านก็ทำลาภะงานเป็นงานหลักก็มีนะบางท่านทำแบบพาร์ทไทม์อย่างเงี้ยก็ดีค่ะพบอย่างเงี้ยนะ ถือว่าให้คุณค่ะ และดาวอยู่แบบนี้ให้ผลในแง่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะให้โชคด้วยลาภะ มีเพราะว่าอะไรมีดาวมฤตยูดาวพระเกตดาวพระราหูอยู่ภพลาภะ ไม่ว่าจะเป็นพระราหูให้โชคพญานาคให้โชคหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในแนวแบบ ต้องบอกเลยว่าเป็นอิทธิฤทธิ์ทั้งนั้นเลยอ่ะ องค์ไหนที่ในเชิงอิทธิฤทธิ์เนี่ยไปไหว้กราบบูชา ให้ผลโชคลาภกับท่านได้ นะคะและใครเดินเรื่องเอกสารไปต่างประเทศเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการเดินเรื่องเอกสารเพราะท่านมาอยู่เรือนลาภะและกลุ่มกับดาวพระราหู นะคะก็จะมีเรื่องการเดินเอกสาร เกิดขึ้นแบบนี้และเอกสารในเรื่องอะไรบ้างดูวันที่7ค่ะ วันที่ 7เนี่ยดาวพระอังคารซึ่ง ตอนแรกอยู่ราศีมังกรกุมกับพระเสาร์ได้อุด พระเสาร์เป็นเกษตรอยู่เรือนมรณะ พระอังคารอยู่มรณะเป็นอุดกุมพระเสาร์เกษตรก็ไม่ได้เสียหาย นะคะ มันแปลว่าการจบปัญหาอะไรบางอย่างในช่วงที่ผ่านมานะเดี๋ยวพระอังคารย้าย เข้าภพสุภะ กุมกับพระศุกร์คู่มิตรกับพฤหัสคู่สมพล ให้ผลในเรื่องอะไรนี่แหละอาจารย์ที่บอกว่าจะมีเรื่องของเอกสารเรื่องการยื่นเอกสาร นะฮะเพราะว่าอะไร พระราหูมาอยู่เรือนพระอังคารพระอังคารมาอยู่เรือนพระราหูอย่างนี้เขาเรียกว่าดาวแลกเรือน แล้วได้เกษตรเพราะนั้นการแลกเรือนเนี่ยมันจะเจอปัญหาก่อนนะบอกเลยวุ่นวายก่อนถึงจะสำเร็จ ไม่ได้ว่าสำเร็จง่ายๆเพราะว่าเป็นดาวแลกเรือนนะคะและยิ่งมีดาวปั่นป่วนคือดาวพระเกตกับมฤตยูเจอพระราหูอยู่เนี่ย อันนึงที่จะมีผลอาจารย์บอกก็คือดาววงในคือพื้นดวงตอนที่ทุกท่านเกิดนั่นแหละจะให้คำ ตอบที่ชัดเจน แต่อันนี้เป็นดาววงนอกก็ต้องบอกว่าหนึ่ง บางท่านจะมีเดินเรื่องสัญญาเอกสาร สำหรับตัวท่านทำนะ ให้ผลดีค่ะเกิดความสำเร็จ เดินเรื่องไปต่างประเทศสุภะให้ความสำเร็จหรือคนรักเดินเรื่องในเรื่องของทะเบียนสมรสเรื่องอะไรเรื่องที่จะรับท่านไปอยู่ต่างประเทศให้ผลดีเดินเรื่องของมรดกดีนะคะแต่ที่เสียอย่าลืมนะพระอังคารมฤตยูพระอังคารมฤตยูกับพระศุกร์เนี่ยเสียมากที่สุดก็คือ เรื่องที่ท่านเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องที่มัน สีเทาๆหรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลทั้งหลาย ให้ผลเสียนะคะ บางท่านเคยมีคดีความฟ้องร้องแต่ถ้าท่านมาแบบ ต้องถามตัวท่านเองนะ ดวงภาพรวม ถ้าท่านทำไม่ได้ทำผิดอะไรท่านชนะแน่นอนแต่ถ้าท่านทำผิดยิ่งถ้ามีดาวเล็งอย่างเงี้ยอยู่ ดาววงในนะคะโทษทีค่ะไม่ใช่วงนอก พื้นดวงท่านเนี่ยมีดาวที่เสียหายอยู่ที่ ราศีตุลเนี่ยให้ผลเสียทันทีนะอาจารย์บอกเลยนะแต่นั่นคือดวงส่วนบุคคลแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นใครที่มีเรื่องคดีความฟ้องร้องมานานแล้วดาวมีดาวเล็งอยู่ที่เสียหายจะให้ผลเสียสำหรับท่านที่ อาจจะทำผิดอะไรก็แล้วแต่โดยไม่รู้ตัวอันเนี้ย ต้องเตรียมตัวให้ดีนะ ท่านต้องเตรียมตัวให้ดีเพราะว่ามันจะเป็นประเด็นทันทีที่ดาวทำมุมแบบนี้นะและเป็นดาว คู่ศัตรูที่จริงพระพุธกับ พระราหูเป็นคู่ศัตรูกัน เป็นคู่ เอกสารมีปัญหาได้ นะคะคดีความมีปัญหาได้สุภะนะ เนี่ยแต่ถ้าท่านไม่ได้ทำผิดอะไรต่อสู้ให้เต็มที่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องฟ้องร้องอะไรอยู่มีอะไรอยู่ก็แล้วแต่หรือเป็นเรื่องความผิดพลาดในด้านเอกสารกับหน่วยงานราชการหน่วยงานแบงก์ก็ได้ท่านเดินเรื่องเต็มที่เลยท่านชนะแต่ถ้าท่านมีส่วนในเรื่องผิดพลาดท่านต้องระวังโดยเฉพาะที่อาจารย์บอกมีดาววงในที่อยู่ราศีตุลที่เป็นดาวเสียหายมาก นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้น แต่อย่างน้อยนะคะอาจารย์มองนะก็ยังมีตัวช่วยอยู่ก็คือกลุ่มกับพระศุกร์กับพระฤหัสช่วยท่านอยู่คู่มิตรคู่สมพล ท่านก็พยายามที่ต้องวิ่งเต้นหาผู้ใหญ่ให้ช่วยก็แล้วกันใครที่เป็นประเด็นนะไม่ได้เป็นทุกคนนะคะเพราะเป็นดวงภาพรวม นะอาจารย์ก็จะพูดอย่างนี้นะคะ และยังมองในเรื่องของความรักด้วยระวังไม่เข้าใจกันระวังเรื่องของมือที่สามอีกต่างหากเนี่ยในช่วงอย่างเงี้ย นะคะใครที่มีดาววงในเสียเนี่ยอาจจะมีรักซ้อนรักสามเศร้าเกิดขึ้น ปัตตนิ พระอังคารแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าดาว แลกเรือนแล้วก็โยกกันเนี่ย ให้ผลเสียค่ะ ให้ผลเสียเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาอาจารย์พูดผลเสียท่านก็ต้องรับฟังไว้เนาะสำหรับใครที่มีดาววงในเสียด้วยเนี่ย นะคะก็จะได้แบบเหมือนตั้งรับหรือหาทางแก้ไขป้องกันได้ใครที่มีความผิดพลาดอะไรโดยตั้งใจไม่ตั้งใจก็แล้วแต่ท่านก็ต้องระมัดระวัง นะคะแต่ถ้าท่านเดินเรื่องเพื่อความถูกต้อง 100% สำเร็จนะคะก็จะแปลงงั้นนะคะโอเคค่ะวันที่ 8 ค่ะดาวพฤหัสย้ายเข้าราศีมีนเข้าบ้านของตัวเอง พฤหัสเข้าราศีมีน ได้เกษตร บ้านของตัวเองแปลว่าความมั่นคงเนาะ พฤหัสอยู่เรือนกัมมะ อย่างน้อยแหละหน้าที่การงาน โดยเฉพาะใครรับราชการเนี่ยโดดเด่นนะ หน้าที่การงานผู้ใหญ่สนับสนุน ปัตตนิกัมมะได้รับความร่วมมือ เป็นดาวคู่มิตร สหชะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้รับความช่วยเหลือสหชะปัตตนิกัมมะเป็นอย่างดีในเรื่องงานค่ะท่านโดดเด่นนะธุรกิจท่านก็เติบโตได้ค่ะ ไม่ได้เสียหายมีความมั่นคงเกิดขึ้น ท่านไปสอบงานราชการอะไรก็แล้วแต่ถือว่าดีมากๆเนี่ยนะคะ ในความหมายกับ ปัตตนิกัมมะสหัชชะ กลุ่มกับดาวพระอาทิตย์ที่เป็นดาวสหัชชะอยู่ก็ให้ความหมายที่โดดเด่นแบบนี้หรือความรักของท่านนะคะ ก็อาจจะบางท่านอาจจะเพิ่งมาเจอใครบางคนในที่ทำงานก็ได้นะคนโสดนะคะก็จะมองในแบบนั้นได้ด้วยนะ โอเคพอวันที่14ที่พระอาทิตย์ย้ายละ14 เมษายน พระอาทิตย์ย้ายเข้าที่ราศีเมษได้ตำแหน่งอุดค่ะ พระอาทิตย์สหชาลาอาลาภะ ได้ตำแหน่งอุดเป็นดาวอิทธิฤทธิ์ทั้งนั้นเลยทีเนี้ยพระอาทิตย์เนี่ยมี พระเกศบูชาพญานาคปู่ฤาษีตาไฟก็ได้ ท้าวเวสสุบรรณก็ได้ ในความหมายลาภะโชคลาภก้อนใหญ่ๆอาจจะถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะ 14คู่วิชาการหรือถือว่าเป็นคู่มิตรภาพต่อกัน กลุ่มกับตัวท่านพระอาทิตย์มาจากเรือนสหชา มีคนช่วยเหลือเกื้อกูลท่านเรื่องเลวร้ายอะไรต่างๆก็จะคลี่คลายถ้าใครเจอปัญหาอะไรอยู่นะคะ มีพระอาทิตย์เข้ามาช่วยเหลือมากระตุ้นทำให้ทุกอย่างคลี่คลายและดีขึ้นจากที่ปัญหามันยุ่งนะมันวุ่นวายนะอาจารย์บอกก่อนเนาะที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือพระราหูกับพระอังคาร โยกกันแลกเรือนกันมฤตยูอีกต่างหากนะอันเนี้ยพอพระอาทิตย์เข้ามาอาจารย์มองอย่างน้อยก็ให้ผลดีสำหรับคนที่ เดินทางชีวิตในทางสายดีนั่นเองนะคะก็จะให้ผลดีมากมาย ให้ความหมายแบบนี้นะคะพอวันที่18ดาวพระเกต เดิน ถอยหลังนะคะพระเกตมาที่ราศีมีนมากุมกับดาวพฤหัส อันเนี้ยพระเกตเจอพฤหัสก็ให้ความหมายโดดเด่นค่ะ เพราะว่าเป็นดาว บุญญาฤทธิ์แหละค่ะเพราะพระเกตเขาไปเจอดาวที่ดีเขาก็ให้ผลในทางดีนะ พระเกตมาเจอกับพฤหัสในภพกรรมะ การงานที่เกี่ยวข้องกับงานออนไลน์งานต่างประเทศงานเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีใหม่ๆจะได้รับความสำเร็จอย่างมากเลย นะคะเพราะว่ากลุ่มกับ ดาวพฤหัสในภพกรรมะ ถือว่าความมั่นคงใครที่ธุรกิจ ที่มีปัญหาก็จะไม่มีปัญหาละ มีการแก้ไขไปในทางที่ดีขึ้น นะคะให้ผลโดดเด่นในเรื่องของงานการเรียนก็ได้การเรียนการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นเรียนออนไลน์หรือเรียนอยู่ต่างประเทศน้องๆนักเรียนนักศึกษา ครูบาอาจารย์จะให้การสนับสนุนใครที่กำลังทำวิทยานิพนธ์อยู่เนี่ย ไปขอความช่วยเหลืออาจารย์ที่ปรึกษาก็จะรักและเมตตาเป็นพิเศษ นะคะในช่วงแบบนี้ นะคะเพราะว่า ดาวจะค่อนข้างบอกว่าก็ให้ผลดีในเรื่องของ การเรียนนั่นแหละท่านก็เอาช่วงนี้ให้เป็นประโยชน์ก็แล้วกันน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ ทุ่มเทไปเลยค่ะถือว่าท่านจะเรียนจบตามเกณฑ์ของท่านแน่นอนนะคะ ในวันที่ 30 ค่ะดาว พระศุกร์ย้ายพอดีค่ะ พระศุกร์ย้าย เข้า ราศีมีน พระศุกร์นะคะพระศุกร์มาเจอพฤหัสคู่ทรัพย์คู่โชคคู่มหาเฮงแหละนะคะพระเกศกระตุ้นก็ทำให้เหมือนมีลาภลอยพิเศษเข้ามาก็ได้เพราะ พระศุกร์มาจากเรือนบุตตะเห็นไหม ท่านก็ยังมีโชคลาภลอยมีอะไรเข้ามาแบบฟุกๆอยู่เรื่อยๆล่ะค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนที่อาจารย์มองเห็นนะต่อให้จะมีช่วงที่มีปัญหาบ้างแต่มันก็จะผ่านไปได้ นะด้วยบุญเก่าของท่านนะด้วยบุญเก่าบุญใหม่ที่ท่านเสริมขึ้นมาเนี่ยจะให้ผลดีกับท่านอยู่ดี มุมมองของดวงดาวจะเป็นประมาณนั้นนะคะอาจารย์ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมและชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนไม่มากก็น้อยนะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงนะคะที่ให้เกียรติเข้ามารับชมและฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ